ไปแล้วครับพี่น้อง ไป จวดครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ
2 3
สองอุ้ยบังมันหาขึ้นแล้วว่ะไอ้นี่เลยบ่
เบิ่งเส้นเลียด
เบิ่งเสียนลิดพี่น้องเสียนลิดไอ้ไอ้เอ้ยเอ้ย เอ้ยยาไอ้ยาขาดเหียขาด ขาดว่าบังเหียต่อไปครับพี่น้อง
เบิ่งสร้างโค้งกับเขาไปพุ่นเลย
ไปกับไปเหียนี่ก็ลากไปพี่น้องเหียนี่ก็ลากไปแล้ว
ถือหลาย
ลากไปแล้วลากไปแล้ว ลากเขาฟังแล้วเอ้ยบังเหียนั่นพี่น้อง
นี่ลากเขากลาง
โอ้โหพี่น้อง บ้านเหียเรียกพี่น้องเหียเรียกเบิ้งครับเบิ้งเอาครับพี่น้องเนี่ยเอ้ยจักพี่น้องเป็นปุ่มเป็นพวงเลยครับ
พี่ต้อมถือตรงนี้เอา
ป๊าดโธ่อันนี้เส้นต้อมมาครับนั่นเส้นพวกนี้
ไอ้ต้อมกับถือกันมานี่
ไปตัวเส้นต้อมไหมเส้นต้อมไหม
มือหนึ่ง
เส้นต้อมไหมขาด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 เส้นต้อมเอ้ย
เอาขึ้นเรือบ่ได้ครับ
เออ นี่บ่สร้างพวงเสียสีม่วงบ่ครับนี่
บ่ครับเสียบ่แม่นครับทางพ้องผลอยู่กลาง
โอ้เอาเนี่ย
ม่วงนี่พี่ต้อมมาจากเพชรบูรณ์
โอ้พี่ต้อมอันนี้ครับผู้ใดนี่เสียสีพระ น้ำเงินนี่
สร้างพงครับ
สร้างพงพี่น้องป๊า
สร้างพงน้ำทอง
ดตัวถือครับครับสร้างพงบ่ครับนี่ครับ พี่น้องมาครับ
โอ้ไอเลียด4
เอา
5ตัว
งัดขึ้นมาสร้างพงงัดขึ้นมา เอางัดขึ้นมางัดขึ้นมาครับ
สร้างพงว่าได้บ้านง่ายดอกครับนั่น
บดเอาบัตรนี้เว้ยครับ เอา
บ้านเฮียดอกบานนี่
พุ่นครับผม เอา บอลแล้ว
โอ้โห
เอาไปยังพี่น้องไปยังไปยัง
อยู่
ไปยังอยู่บ่อุ้ยคือ อุ้ยบึกใส่10 กว่าโลพี่น้องมาแล้วหนึ่งหาง มาทีมงานจาก หำตรงส่งเข้าประกวดนะครับผมแค่ที่3โอ้ผมครับพี่ครับเป็นแมนอินเตอร์พี่น้องเนี่ย
อ้าวกิษดาตกแพ้
เฮ้บ
กิษดา
เอ๊บ
ปลาดึงตกแพ้ครับขึ้นมาได้แล้ว
นี่ครับพี่น้องเอาใจซ้อนแล้วพี่น้องนี่
มันมีมือเดียวนี่นั่น
แม่นใจว่าผมว่าอุ้ยเอาหมานครับหมาน เอา นี่ครับเอาใจซ้อนแล้วพี่น้องนี่สู้สู้นี่
อีกไว้ลิศ ปลาพงนี่สิได้บ้านง่ายบ่
เอ๊บ เอ๊บ อุ้ยหลักแล้ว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 
อีกแล้วปลาลิศปลาลิศ
ไอ้ตื้ย นี่กับไข่ดังไข่หนึ่งคือกันพี่น้องนี่ครับประเภทเฮียนี่
ประกวดครับเบิ่งเสียรถ
โอ้นี่ครับทีมงานปลาตันมาส่งเขานะครับ
โอ้
โอ้ ตัวรุ่นนี่งามขนาดเนาะ10 กว่าครับพี่น้อง10 กว่านะครับ10 กว่าโลเลยครับปลา ประมาณ10อยู่วาง12 13 โลครับ ประมาณนี้ครับ แต่ปลาบึกกันหนักเนี่ยอยู่วาง15นี่แหละพี่น้อง เอาอยู่วางเนี่ย10ไปบวก15นี่แหละพี่น้องนะครับ อู้บังเห็นนะพี่น้องบังเห็นเสียเขียวๆผมครับอู้บัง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 
ไอ้หนูถือแค่ละหลายแถวบ้านนี่
บังครับผมอู้ตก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  เอ้ยตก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  อู้ตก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  อู้เฮียบุญกระถือพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งบัตรนี่พี่น้องหมดแล้วเบิ่งครับเอ้ยเอ้ย เอา เอา อู้ดึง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 อุ้ย เอาอู้ใส่10 กิโลมวนครับนี่ครับโดดโดดหัวซัก โอ้ยหัวซักหัวซักหัวซัก โอ้ยหัวซักหัวซักหัวซัก โอ้ยดัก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  โอ้ยมันดึงแหงอยู่เลยพี่น้องเอ้ยบังคับพี่น้องสู้อู้หูนะสู้เรือนะสู้คนนะครับ เอากำหางแล้ว เอากำหางแล้วเอาดัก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  ดักดัก เอา ส่งกระจิกี้พอส่ง อู้ใส่10 กว่า นะครับ เอ้ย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  กองเชียร์กินแล้วครับนะครับขึ้นมาสองสามหางโอ้โห พุ่นครับพี่น้อง โอ้โห บนนาละกองเชียร์กรีดนะครับผมอ่ะ สามหางครับ เขาฟังนะครับผมนะครับผมโอ้สองหางพุ่นครับ เอ๊บอุ้ยพุ่นครับผมเอา เพิ่นมัดนะครับมัดไว้
อ้าวเสียต้องเอาละบานี่เข้ามาอยู่ดอก
เป็นไงครับพี่น้องมาหนึ่งหางครับพี่น้อง สร้างพองไอ้ละโบดเสียกดึงเรียกแล้ว เอา เอา
100 ตัวแล้วครับเดี๋ยวนี้
เอานะครับผมเอาตัวนี้อุ้ยตัวนี้คือมันตัวนักแท้ เอาสู้ สู้ เอาห้องเชียนตรงกันไปแล้วท่านมา
มันหมานทุกคนทุกค่ายด้วยกันนะขอบคุณครับ
ไอ้ดึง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  ดึง เอ้ยปลายา คนเชียร์ปลายาพี่น้อง
โอ้ยไอแดงเป็นรถแก๊ส เอาครับสร้างพงสร้างพงนะครับ
เอา เส้นตรงครับขึ้นมาแล้วสามนะครับสร้างพง เฮ้บ เอาอู้มันดึงมันอู้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมยังสองเอ้าไอ้บอยไอ้บอยคอยได้มือนี่สองครับเสียบอยกับสอง
อุ้ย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 
หนึ่งครับ สองตัวครับ
อุ้ยเสียนพงไหมครับบังครับ
พี่พี่
โอ้
ครับเห็นว่า
คือนึกเขาฟังแม่ โอ้ยบ่ครับ <laughs> ฮะ
โอ้เป็นเรือไหมบ่สร้างพงมือนี่ อ้าวเบอร์นั่นไหมครับเป้า
ขึ้นมาแล้วครับผม
บูนมือนี่คือ
โอ้โห
ใส่ใส่เลย
แก่พุ่นบ่
เดี๋ยวเพิ่นกับเพชรบูรณ์ครับ
แก่พุ่นกับเพชรบูรณ์มาท่านพี่น้อง
สมคืออีกสามครับผม
อู้เราโอ้เราก็ถือดีแท้ขนาดมึงเนี่ย
สามแพรโอ้
ครับผม เบิ่งปลาลิดก้อนนะครับบัดนี้ปลาลิดเท่าเอิบ
สองครับ
เอิบ
นี่แล้วน้ำท่วมแล้วมันขามมาได้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้วยยอ
สวยครับ
เซียนบอยโอ้ถึกอีหลีพุ่นครับพุ่นครับครับลาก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 
ไอ้หมูมากับพี่ไม้กระถือก
เฮึบ เฮึบอ่ะหนึ่งหาง แพ้ที่สองพุ่นครับโอ้ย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  เอาละครับเซียนเก่งครับเซียนเก่ง
แหหนึ่งกระถือครับ
เฮียนั่นก็ถือปะปะปื้ยครับเซียนเก่ง
เก่งครับไอ้พี่นุ่มครับโอ้ไอ้นุ่มกระถือ
โอ้ย มันเซียนเก่งบ่ผู้นี้ผู้เสียผู้ที่สอง แม่นบ่
เอา โอ้ยใส่สวยนะครับ
อู้สองหรือสาม
คือว่าสิพ่อแล้วคือนานพ่อเสีย
เอ๊บ เฮียผลถืออยู่แล้วครับผมเบอร์สามอุ้ย ถืออยู่ตัวงามมาผลครับ
โอ้ไอ้จอนถือครับไอ้จอนถือ
ครับ ผลครับสองสองครับเอ้า มาแล้วเริ่มทำงานแล้วครับ
เอาไอ้ตัวไอ้ต้นกระถือ
เบอร์ครับเบอร์ครับมาอุ้ยออกเลยเนาะ ถือว่าครับนี่มันก็ โอ้ยขึ้นนี่ตัวเขา นะครับผม อ่ะมันครับผม ถืออยู่ครับผมครับอู้ ผมครับอู้ยเฮียฟังเฮียฟัง บ้าตัวบักงามครับผมครับผมครับอุ้ยใส่10 บวกครับนี่ครับ บอยู่ครับ15นะครับตัวนี้นะครับ อ่ะ อู้ผมครับผมครับแม่นี่ที่สุด เฮ้ยหนึ่ง สองปื้ยใส่งามครับนี่ครับ บอท่านเด็บเบิร์ดด้วยครับปลาบึกครับถึงเรื่อยๆครับนะครับปลาบึกนะครับ สลิดครับเอาอีกแล้ว สุดยอดแต่ว่ามือนี้ไหม สุดยอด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 ครับผม ลากแล้วครับลากแล้วครับลากแล้วครับเบอร์3ลากแล้วครับ เอ๊บอ้าวอุ้ยตัวงามครับแต่ครับพี่น้อง โอ้ดึงเอาดึงเอาเลยเอา FC เซียนต้นครับเอาสู้ๆครับเซียนต้นกับผมได้จักประมาณ3หางไปนะครับเบิ่งกันอ่อนครับถือแล้วครับนะครับ เซียนไม้นะครับ นี่บอกขาดเอิบขึ้นมาแล้วครับเอา เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือแล้ว โอ้เอาเหียบางมาใส่ปลาบึกพี่น้องมานี่อู้ยเบิ่งดูครับแต่ว่ามันลงเร็วครับพี่น้องมันลงเร็วขันเหียมันเบามัน ดึงสวนเลยครับ เอากันใจดึงสวนเลยครับพี่เป็นได ขาดเป็นขาด
คือดีแล้วพี่ต้อมคือ
ขาดเป็นขาดขาดเป็นขาดกั้นใจเลยครับกั้นใจเอาแหบางลง ครับ อู้ตัวใส่งามอยู่ด้วยครับนี่ครับ ตัวงามอยู่ด้วยครับนี่ครับมันแหมันบางครับ แหมันบางครับเนี่ย เอา จับหางยกขึ้นรถ เอานี่ครับอุ้มกันเลย เอ๊บ โอ้ตัวงามตัวงามครับ10 กิโลละ15 โลบ่อยู่ครับนี่นะครับ ตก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  ดึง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  ชายาเหียขี้มูกเลยพี่น้องโอ้หูจักกันสู่คนแล้วครับตอนนี้นะครับว่าปลายาเหียขี้มูก เอา เอาไปยาเอ้ยหัวสักหัวสักตกเดียวตกเดียว โอ้ยปนินโอ้ยปนินปนินแม่ดึงแม่ทำท่าทำท่าแม่ ทำท่าเฮ็ดคือแต่ปนินดึงกันซื้อแม่บักเนี่ยปนินดึงเลยพี่น้องน่ะนะ เอ้ยพี่น้องว่าบ่บาปบ่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องตัวใหญ่เด้อบ่บาปแล้วว่าซั่นว่า เอาละงานเอาบ่เป็นเด้อนี่เอาเฮ้ยเอ๊บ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 อี อาจารย์มาบู๊ย อุ้ย อุ้ยผลครับจากหาง โอ้ย ครับนี่ครับ อู้ยครับนี่ครับงามครับตัวปลาครับงามอีหลีครับ งามครับเดไซนี่แหละครับงามครับปลานะครับ เป็นชั่วโมงหมดเลยครับปลานิลนะครับผมเบิ่งตามที่ผมไป ถ่ายอยู่ได้หลายหนองครับเบิ่งครับปลานิลเป็นปุ่มเป็นพวงเอ้ยเฮียนี่ไหม มาโพดมาโพดนะครับเอ้ยเบิ่งครับ เห็นบ่ครับปลานิลเริ่มจะมาแล้วครับเข้าแล้วครับนี่ นะครับ เอ้ยครับนี่ครับปลานิลอัญญาเลยครับ อู้10 กว่าโลครับนี่ครับเอ้ามันครับมัน แหคือกลางกลางนะพี่น้องไปยังไง เอากองเชียร์ปลายาครับ เด้อขาดแหขี้มูกโอ้ยขาดแล้ว เอาปลานิลก็ถือพอปลานิลเอ้ยขาด เดี๋ยว เราตึกแหมาประมาณ40 ปีแล้วพี่น้องแล้วเอาป่าเรารุ่นครับนี่ครับแล้วรุ่นม้วนครับใจสิขาดน้ำเราครับยังดอก ไปแล้วแหขี้มูกเอ้ยขาดเลย โอ้ยแหขี้มูกของแท้พี่น้อง ได้สายยามาจากไสนี่แหละครับอันนี้บ่แม่นแหอันเซียนจนนี่เด้อแหขี้มูกแหแล้ว <laughs> นี่ครับผมปนินอู้ปนินเขาแล้วครับเขาแหแล้วนะครับนี่เนี่ย ปลาละ5-6 โลอยู่ครับนี่ครับ5 โลอยู่ครับแหนี่คือว่า10 โลอยู่ ประมาณ5-6 โลครับนะครับเอา แต่ว่ายังถือปลาบึกอยู่ครับก็คือดึงสวนบางคนก็ดึงเอาปล่อย บ่กล้าสวนพี่น้องมันเอาตอนนี้คือเอาแหปลานิลลงนะครับตอนนี้นะครับ เป็นหยังเพิ่นจังเอาแหน้อยลงบางคนก็ถามนะครับเพิ่นเอาแหปลานิลลงนะครับเพราะว่าปลาบึกมันจะจากห่างแล้ว นี่แหละขันแม่งกับซีเมนต้นขาดทั้งปลายจ้าไปนี่แหละ <laughs> เบิ้งปลานิลพี่น้องว่า เห็นว่าพี่น้องปลานิลถึงพี่น้องบ่ครับอายะเล่นนะครับเพราะว่าปลานิลนี่สังเกตเบิ้งประมาณ40 นาทีขึ้นไปนะครับปลานี้มันจะขึ้นนะครับผมตามที่ผมไป ยกสะดุ้งนะครับ ผมที่สังเกตว่ามันปัดขึ้นประมาณ45ถึงชั่วโมงไปนะปลานิลจะขึ้นนะครับ อยู่ครับอยู่ครับนี่เฮียนี่ก็ถือว่าเอาขึ้นหลายตัวเลยครับนี่ครับบ่ขาดครับนี่ครับ เอ้ยโตงามครับปลานี่ครับผมนะครับโอ้ย เบิ่งดูครับ ลวกจิ้มโอ้คือคุณครับคุณพูดเลยครับคุณโอ้ยังไม่ทันหมดได้ปลาบึกครับไม่ทันหมดได้ครับคุณครับขึ้นอีกแล้วครับ คุณนะครับผม เอา ถึงเรื่อยๆครับถึงเรื่อยๆ ใส่10 บวกพี่น้องนี่นะครับ เดี เอานี่ครับผม บ่ผิดกติกานะครับเด้อเพิ่นบ่ได้ซ่อนครับเพิ่นเอาบ้านของเทิงนะครับคันซ่อนที่ใส่ข้างล่าง นี่ครับผม นี่ครับผม